ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่ผม BLACKอีเกิ้งเช่นเคย มาครับวันนี้ผมจะขอมาพูดถึงเรื่องราวสาระนิดนึงนะ มาแบบสาระนิดนึงครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของอาชีพยูทูบเบอร์กันนะครับ ผมให้คำนิยามว่า YouTube นั้นเปรียบเสมือนเปรียบเสมือนแสงไฟหรือว่ากองไฟ ส่วนเรายูทูบเบอร์นั้นก็เปรียบเสมือนแมงเม่าที่ต้องคอยบินเข้าหาแสงไฟหรือว่ากองไฟนั่นเองนะครับทำไมผมถึงพูดแบบนี้มาผมจะมาลองอธิบายให้ดูนะครับ เพื่อทุกคนจะได้เข้าใจเนาะตัวนี้คือ YouTube แล้วสิ่งที่จะทำให้เราเป็นยูทูบเบอร์ได้นั้นคืออะไรครับ มันจะต้องมีอันนี้ความชอบนะผมขอความชอบแล้วก็อันนี้กระแสกระแสหรือว่าเทรนนะครับ ตัวนี้ แล้วอีกอย่างที่สำคัญคือเงินเงินนั่นเอง จุดสำคัญเลยคือเงินนะครับ คือเงินนั่นเองที่ล่อให้ทุกคนเข้ามาทำ YouTube กันนะครับ เราจะมาเริ่มต้นที่สิ่งแรกคือความชอบ อันนี้เห็นหลายคนทำนะ เราเริ่มทำ YouTube จากอะไรครับ จากความชอบนั่นเอง เราชอบในการนะครับ อย่างเช่นผมชอบในการเล่นเกมอ่ะเกม ผมก็เล่นเกมมา เล่นเกมไม่มีอะไรทำก็เล่นเกมแล้วเอาลง YouTube เล่นเกมแล้วเอาลง YouTube บางคนชอบพูดชอบกิน อย่างเช่นกิน ก็เอาลง YouTube เห็นไหม อันนี้คือความชอบ หลายๆก็จะทำตามความชอบก่อน จะมีอยู่สองสามประเภทนะ ความชอบ กระแสเงิน มาที่กระแสครับ กระแสคืออะไร ช่วงนี้อะไรที่กำลังมาแรง คนที่เห็นเขาเห็นกระแสเขาก็จะหยิบมาทำนะครับ อย่างเช่น อ่า ถ้าเกมไหนมาแรง เช่น Among Us นะ เอ เอ็ม อ่ะ Among Us คนก็ทำคลิปเกมตัวนี้ลง มันก็จะมาสอดคล้องกับความชอบ บางคนมีกระแสจริงอาจจะไม่ชอบเกมก็ได้ แต่เห็นกระแสของเกมมา ก็เลยทำ YouTube เกี่ยวกับเกมลงมา อันนี้คือกระแส อย่างเช่นกระแสดราม่าอ่ะ อันนี้ประเทศไทยเราชอบมาเลย อ่ะ นี่ตัวนี้ประเทศไทยเราชอบมากครับ กระแสดราม่า โอ้มีดราม่าในประเทศไทยมีอยู่ทุกที่ครับ คนก็จะทำแล้วลง YouTube คนก็จะสนใจมากขึ้น อันนี้คือกระแส และที่สำคัญเราทำสองอย่างนี้ ทั้งกระแสและความชอบ สุดท้ายทำไปถ้าเราไม่หวังผล อันนี้เราก็ทำสนุกสนุกไป แต่ถ้าเราหวังผลคือสิ่งที่ตอบแทนมาคือนี่ครับ คือเงินอยู่ดี ตัวนี้ก็คือเงินอยู่ดี สุดแล้วสองสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นกระแสหรือว่าความชอบ สุดท้ายก็ต้องมาลงเอยที่เงิน เพราะกลิ่นเงินนั้นมันหอมครับทุกคน เหมือนยั่วยวนซะเหลือเกิน เห็นคนอื่นทำ อุ้ยเขาได้ว่ะ เราเลยอยากทำบ้าง แต่หลักๆแล้ว สิ่งที่จะทำให้เราสำเร็จนั้นคืออะไร มันต้องมีสองอย่างนี้เข้ามาครับ มีกระแสด้วย ความชอบด้วย สองอย่างนี้ต้องบวกกัน ถึงจะเท่ากับเงินตัวนี้ ทำไมผมถึงบอกว่าสองอย่างนี้ต้องบวกกันถึงจะเท่ากับเงิน มาผมจะมาอธิบายปลีกย่อยให้ดูเนาะ มา อันนี้เรากลับมาที่ความชอบนะครับทุกคน อันนี้ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าผมเพิ่มอะไรเข้ามา คือจำนวนคนดูหรือว่าวิวนั่นเอง วีจุดนะ เป็นวิว อันนี้คือกระแสนะครับ อันนี้คือเงิน แล้วถ้าเราทำตามกระแสและความชอบ อันนี้สองอย่างมาบวกกัน แต่ถ้าเราไม่มีคนดู คือตัวนี้ อ่ะเป็นลบเป็นลบ สิ่งนี้ที่จะได้เงินก็คือศูนย์เปล่าไปเลย ไม่ได้นะครับ ถึงเราจะทำความชอบของเราเท่าไหร่ อย่างเช่นผมชอบมากเลยชอบเล่นเกม อ่ะอย่างเช่น ตัวนี้ผมชอบเล่นเกมอ่ะยูริ ยูริเนาะ อ่ะยูริ แล้วกระแสยูริไม่มา ไม่มีกระแสของเกมยูริเลย กระแสกลายเป็นอ่า พับจี กระแส พับจี กระแส Free Fire แล้วยูริล่ะ คนไม่ดู ถึงเราชอบเกมยูริมากแค่ไหนเราทำแล้วไม่มีคนดู กระแสมันไม่มา เราก็ไม่ได้เงิน ตัวนี้ก็จะเป็นติดลบไปเลย ส่วนตัวนี้ก็จะได้เงิน ได้คนดู อ่ะ ทุกคนเข้าใจไหม กระแสกับความชอบมันต้องมาด้วยกันด้วย อย่างเช่นผมจะขอยกตัวอย่างช่องของผมเนาะ อันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องราวของช่องผมให้ฟังเลยว่าทำไมช่องของผมถึงโตมาได้ มันก็ไม่เชิงโตหรอกครับ ตอนนี้ผมจะมาพูดถึงกระแสของช่องผมแล้วก็ปัญหาของช่องด้วยเนาะ ตอนนี้ทำไมผมถึงมีช่องเกมยูริอันเลิศได้เนาะ ยกตัวอย่างช่องตัวเองนี่แหละ ง่ายๆเลย มานะครับ อันนี้คือผมชอบเกมยูริเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหม อ่า เกมยูริเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วมันจะมีกระแสช่วงนึงครับ ช่วงโควิด โควิดเนาะ ช่วงโควิดนะครับ ช่วงโควิดมันจะทำให้ทุกคนนั้นอยู่บ้านไปทำงานก็ต้องอยู่บ้าน มันจะมีกระแสช่วงหนึ่งที่ช่องแบริเฟอร์เขานั้นเล่นเกมยูริลงนะครับ ยูริออนไลน์นั่นเอง เดี๋ยวมันประจวบเหมาะกับความชอบผมที่ชอบเล่นเกมยูริอยู่แล้ว ผมก็จับกระแสช่วงโควิดที่คนดูอยู่บ้านเยอะ ไม่มีคนออกไปทำงาน คนต้องอยู่บ้านต้องกักตัว กักตัวนู่นนี่นั่นออกไปบ้านออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ กลัวโรคภัยไข้เจ็บ แล้วแบริเฟอร์เขาหยิบเกมยูริมาเล่น ไปดูได้ครับ คลิปเกมยูริที่เขาเล่น คนดูเยอะมาก ผมก็เลยหยิบกระแสช่วงนั้นมา หยิบกระแสจากแบริเฟอร์มา คือตัวนี้ ได้พลังบวกจากตัวนี้มา แล้วก็ช่วงแรกผมก็ทำเล่นเฉยๆครับ เล่นโง่ๆผมลงไป แล้วมันมีคนดูจากคลิปแรกนะ คลิปแรกคนดู สามพัน ปกติคนดูผมไม่ถึง สามพัน นะ อันนี้ผมอธิบายก่อนนะว่าช่องผมแต่ก่อนผมก็เคยทำพวกหาเงินออนไลน์ในช่องเนาะ แล้วก็เลิกทำมาช่วงนึง แล้วมาทำเกม พวกเกมฟีฟ่าออนไลน์สี่อย่างนี้ แล้วก็หยุดไปช่วงนึง หยุดยาวแหละ ประมาณปีเลย ไม่ได้กลับมาดู YouTube เลย ประมาณเป็นปีเลยนะ พักช่องครับ คลิปเดิมก็ลบออกเกือบหมดเลย ที่เกี่ยวกับพวกหาเงินออนไลน์ พวกเกมเก่าๆลบออกหมดเลย ก็เลยหยิบเกมยูริเล่นแล้ว ผมก็เล่นของผมไปมั่วๆแหละ แล้วก็อัพคลิปลง เฮ้ย แต่คลิปแรกมีคนดูถึง สามพัน เฮ้ย ผมก็เลยงง เฮ้ย ทำไมมันมีคนดูวะ ผมก็เลยไปค้นหาคำว่ายูริ แล้วมาเจอกระแสนี้เลยของพี่แบรเฟอร์เข้าไปด้วย โอ้ พลังบวกมาเต็มครับทุกคน ผมก็ทำมาเรื่อยคลิปแรก สามพัน คลิปที่สองก็ ห้าพัน มาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆเลย อันนี้ผมจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่าช่องผมมันโตมาเองนะ อ่ะ ช่วงคลิปแรก กราฟช่องผมก็ปานนี้เลยครับ แบบนี้เลย กราฟพุ่งเลยนะครับ อันนี้คือช่วงหนึ่งเดือนแรก อันนี้คือช่วงหนึ่งเดือนนะ กราฟผมพุ่งมากครับทุกคน กราฟเป็นเฉียงขึ้นแบบนี้เลย จาก ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน หมื่น หมื่นสามก็มี สามหมื่นก็มีครับ สูงสุดคืออยู่ที่ประมาณสามหมื่นนะ สูงสุดคนดูประมาณสามหมื่น อันนี้คลิปผมก็ขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อย แล้วช่วงเดือนที่สอง อันนี้เดือนที่สอง เดือนที่สองถึงเดือนที่สาม ช่วงนี้จากกราฟเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม กราฟผมก็อยู่อย่างนี้เรื่อยๆ ขึ้นมีขึ้นบ้าง ลงบ้าง ขึ้นบ้าง ลงบ้าง ช่วงสองสามเดือน อันนี้คือช่วงที่มันเริ่มอิ่มตัวแล้วนะครับ กระแสก็ลดลงแล้ว กระแสลบแล้ว ความชอบผมก็ อันนี้ชอบเหมือนเดิม มีความชอบบวกเหมือนเดิม แต่ก็อย่างที่บอกครับว่ามันต้องมีกระแสมาบวกด้วย แต่กระแสของเกมนี้มันเริ่มเงียบลงไปแล้วครับ ทำให้ช่องผมต้องคงที่คงที่ แบบนี้ไปเรื่อยๆ พอเข้าเดือนที่ อ่ะ มาเข้าเดือนที่สี่นะ ปัญหาของผมคืออะไรครับ เรามาเข้าเดือนที่สี่คือ เดือนที่สี่ตัวนี้เนาะ ช่องผมครับ เริ่มเป็นแบบนี้แล้ว ลดลงเรื่อยๆ ลดลงเรื่อยๆครับทุกคน ทำไมมันถึงลดลง เพราะว่าเกม ตัวอย่างเลย ช่องผมมันมีเกมเดียวครับ ยูริ เกมยูริทำไมก็สร้างฐานตีกัน เล่นออนไลน์กับเพื่อน มันก็วนอยู่นี้ครับ คือวน loop เดิม อี loop เดิมอยู่แบบนี้เลย เล่นแล้วก็เอาลง ผมก็มี stream บ้างครับ เล่นกับคนดูบ้าง ผมก็มี stream บ้าง เล่นกับคนดูบ้าง มันก็ทำให้รายได้เข้ามาหลายทิศทางมากขึ้น แต่รายได้หลักๆคือจาก YouTube แต่เมื่อยอดวิวลดลงจาก สามหมื่น คลิปถึง สามหมื่น ลงมา เหลือ สองพัน เหลือ หนึ่งพัน บ้างก็มี อันนี้ก็เรื่อยๆครับ ลงมาเรื่อยๆ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลง โดยเฉลี่ยคลิปผมช่วงที่เดือนที่สี่นั้นจะอยู่ที่ประมาณ อ่ะ ตีไปเลยเฉลี่ยคือ สี่พัน สี่พัน วิวนะ ประมาณ สี่พัน วิว เดือนที่สี่ประมาณ สี่พัน วิว เฉลี่ยเลย มันก็ทำให้รายได้เราลดลงเรื่อยๆใช่ไหม อันนี้คือความชอบอย่างเดียวนะ กระแสเกมยูริเริ่มหายไปแล้ว เรามาดูเดือนที่ห้าครับ เดือนที่ห้ายิ่งหนักเลย มาถึงเดือนที่ห้าในช่องผมนะ เดือนที่ห้าก็แล้วกัน อาจจะตรงเสืออาจจะมั่วๆนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดือนที่ห้าช่องผมอยู่แบบนี้เลย จากกระแสมาแบบนี้แบบนี้ ดูดี ช่องผมมันมันติดอะไรครับ ติดเรื่องลิขสิทธิ์ ช่องผมไปทำเกมที่มันเป็นกระแสมาช่วงหนึ่งเนาะ คือเกม อ่า ควายมาสเตอร์ โอเค ควายมาสเตอร์นะ แล้วมันติดลิขสิทธิ์อยู่ดี ทั้งที่ผมไม่ได้โกงอะไรนะ ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่คนเขาฮิตกันพวกโกงนั้นปั๊มนั้นปั๊มนี้ปั๊มสปินแบบนี้ แล้วมัน YouTube มันจับนะครับ แล้วมาจับคลิปผมไปด้วย ทั้งที่คลิปผมนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับการสอนโกง อยู่ดีติดแบนลงคลิปไม่ได้ ลบไปเลยช่วงนี้ ลงคลิปไม่ได้ประมาณสองสัปดาห์ ผมก็ว่าจะหมดแล้วปัญหา มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอ่ะผ่านไปสองสัปดาห์ สองสัปดาห์อ่ะโอเคเริ่มกลับมาลงคลิปได้ผมก็ลงเกมเล่นเลิศไปพอดีไปเหมือนเดิมผม แล้วจำได้ไหมที่บอกว่าผมลงคลิปคอยมอเตอร์ ผมลงไปประมาณสี่คลิป ที่มันมาตัดผมไปคือหนึ่งคลิปแรกโดนไปสองสัปดาห์อันนี้ครับสองสัปดาห์นี้สองสัปดาห์ผ่านไปช่องผมก็เริ่มกลับมาก็ทำคลิปหมูนาลงเหมือนเดิม ดูรีลงเหมือนเดิม แล้วมันจุดวิกฤตอีกช่วงหนึ่งคือช่วงนี้เลยครับเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าช่วงอะไรช่วงจุดวิกฤตหนักของผมเลยคือช่วงท้ายเดือนปลายเดือนเดือนที่ห้า ในการทำ YouTube ผมนะ ช่องผมโดนอะไรครับ นี่เลยโดนแฮ็กครับ โดนแฮ็กช่องไปแบบเฮ้ยอยู่ดีกลับมาได้แล้ว แต่โดนแฮ็กช่องไปเฉย อยู่ดีก็มีอีเมลที่ผมได้ทำคลิปบอกไปนะว่าโดนแฮ็กช่องไง มีอีเมลเด้งเข้ามาบอกว่าเราเปลี่ยนทุกอย่างเลยเบอร์มือถือรหัสผ่าน รหัสยืนยันชั้นที่สองก็โดนเปลี่ยนหมด อันนี้ผมกู้กลับมาได้ประมาณใช้เวลาประมาณยี่สิบแปดวัน ในการกู้ช่อง คือช่องผม จากอยู่แบบนี้ใช่ไหมกลางๆเมื่อตกไปช่วงหนึ่งสองสัปดาห์แล้วก็กลับมากลางๆแล้วช่องผมเป็นแบบนี้เลยครับ ประมาณยี่สิบแปดวันประมาณเดือนนึงน่ะ ยอดวิวอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพันเลยแหละยอดวิวคนดูประมาณนี้เลย คนดูก็จะได้ดูแค่คลิปเก่าๆแล้วก็จะมีคนถามว่าไม่เล่นแล้วเหรอไม่ stream เหรอ ผมก็ชี้แจงไปแล้วว่าช่องผมโดนแฮ็กเนาะใน Facebook ถ้าคนติดตาม Facebook ก็อาจจะรู้ แต่คนที่ไม่ติดตามแฟนเพจผมไว้ก็จะไม่รู้ก็จะมองว่าผมนั้นหายไปเลยเหรอทิ้งคนดูแต่ตามจริงผมไม่ได้ทิ้งนะคือมันโดนแฮ็กไปใช้เวลากู้มาคือยี่สิบแปดวัน โอเคช่วงเดือนที่ห้านี้รายได้ผมก็หายไปเลย เดือนที่ห้ารายได้นี้หายหายหมดเลยนะครับ อ่ะแล้วมาดูเดือนที่หกครับเดือนที่หกเดือนเจ็ดถึงเดือนปัจจุบัน ช่องผมก็เริ่มกลับมาทำก็อยู่ประมาณนี้ คนดูก็ประมาณ สองพัน เฉลี่ยอยู่ที่ สองพัน หรือว่า หนึ่งพัน ตามจริงต้อง หนึ่งพัน ถึง สองพัน <laughs> มา หนึ่งพัน ถึง สองพัน นะครับ ก็อยู่ประมาณในเฉลี่ยเฉลี่ยก็มี stream เล่นกับคนดูบ้างแต่ว่ารายได้หลัก ผมก็จะมาจาก YouTube เหมือนเดิม แล้วมันทำให้ไม่พอกินไม่พอใช้ แค่ค่าไฟก็ปาไปแล้วเงินจาก YouTube เดือนหนึ่งพัน แต่ก่อนเคยได้เดือนละ เจ็ดแปดพัน เก้าพัน ก็มีเกือบหมื่นก็มีนะช่วงสามเดือนแรกที่ทำนะ คือช่วงที่มันเป็นกระแสยาวขึ้นมา ได้เยอะมากแต่ช่วงนี้ก็เยอะปันพันหนึ่งเห็นไหมล่ะรายได้แค่ค่าไฟค่าน้ำค่าไฟก็ปาไปแล้วพันหนึ่ง แล้วมันจะทำให้อะไรครับเกิดอะไรขึ้น จากเราเคยได้รายได้เลยนะเป็นรายได้เสริมเดือนละเกือบหมื่นเนาะหกเจ็ดพันเกือบหมื่นแบบนี้นะแล้วมาเหลือเดือนละพันแค่ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่พอแล้วแล้วจะมีอีกปัจจัยหนึ่งครับก็คือความเหนื่อยล้านั่นเอง ที่จะทำให้เราท้อนะ ทำไปเฮ้ยไม่มีคนดู คนดูไม่มีรายได้ไม่ได้ เงินไม่ขึ้น เงินไม่เข้า ยอดวิวไม่ขึ้น คนซับไม่มี มันก็ยิ่งทำให้เราแบบนี้ครับ กราฟเราก็จะดิ่ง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 แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะ สุดท้ายเราก็ทำอะไรครับ สุดท้ายก็ปิดไป ปล่อยไปเลย ไม่ได้ทำ อันนี้คือกระแสไม่มี มีแค่ความชอบอย่างเดียว มันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ช่องผมก็กำลังเจอวิกฤตนี้อยู่ มีทั้งความเหนื่อยล้า มานั่ง stream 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 สามสี่ชั่วโมง ได้มาสามสิบบาทแบบนี้นะ อ่ะ ก็ไม่พอแล้วค่าน้ำค่าไฟ ก็ใส่จากตัดไฮไลท์จาก stream ลงมา ลง YouTube ก็มีพอมีเดือนละ หนึ่งพัน ค่าน้ำค่าไฟเป็นรายได้เสริมไป แตกต่างจากสามเดือนแรกมากเลย ที่รายได้เกือบหมื่น มันทำให้เรามีแรงผลักดันขึ้นไปใช่ไหม แต่อันนี้มันก็ทำให้เราดิ่งครับ down ลงมาเรื่อยๆ down ลงมาเรื่อยๆเลย แล้วบางคนทำไมเขาถึงยังอยู่ได้ครับ ทั้งที่กระแสมัน drop ลง หรือว่าความชอบเขาก็มีอยู่ แต่ว่ากระแส drop ลงเขาทำไมถึงหันไปทางอื่นได้ อ่า อย่างเช่น อันนี้ความชอบ ชอบ อันนี้กระแส ตัวนี้เลย ทำไมกระแสลดลง ความชอบมีเหมือนเดิม แต่ทำไมช่องเขายังกราฟยังพุ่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 งขึ้นแบบนี้ได้ มันมีวิธีครับ ก็คือการ collab นั่นเอง collab นะ ก็คือการร่วมมือกับช่องช่องอื่น ที่มีเกมสไตล์เดียวกัน หรือว่ามีคนดูเยอะแบบนี้ ส่วนใหญ่ยูทูบเบอร์เขาจะอาศัยการช่วยเหลือกันนะครับ จะเห็นไหมยูทูบเบอร์บางคนเล่นเกมด้วยกันด้วย ก็ช่วยดันกันไป แต่ของผมมันคือเกมยูริ คนมันน้อยครับ คนมันเล่นน้อยแล้ว มันไม่รู้จักไป collab กับใครครับ ก็มีได้ของต่างประเทศเนาะที่ดังช่องของไทยก็มีใคร ช่องของพี่กิต แล้วก็ช่องผม ที่พอมีกระแสอยู่นะ ของเกมนี้ แต่มันก็มีแค่นี้ครับ มันดันกันไม่ได้แล้วแหละ แต่บางคนกระแสเขาหยิบกระแสถูกนะ คนที่ทำสำเร็จคือเขาหยิบกระแสถูก อย่างเช่นเขาไป collab กับยูทูบเบอร์คนอื่น อ่ะผมจะยกตัวอย่างเลยว่า กระแสมีผลอย่างไร ความชอบไม่เกี่ยวแล้ว ความชอบบางทีเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่กระแสมันมา กระแสมันมา มันเป็นบวก อย่างเช่น ทุกวันนี้จะเห็นได้ชัดเลยคือเกมพวก เอฟ พี เอส อย่างเช่นเกม Free Fire อ่ะ ผมขอ เอฟ เอฟ แล้วกัน Free Fire แล้วก็ พับจี สองเกมนี้ กระแสมามากเลย อย่างเช่นเกม Free Fire นี้ ในประเทศไทยบูมมาก เพราะอะไรเด็กชอบเด็กเล่นได้ครับ เด็กมันสนุก มันมีแฟชั่นนู่นแฟชั่นนี้ให้แต่งตัว และกระแสของเกม Free Fire คืออะไรครับ อันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างเลย อย่างเช่นไอเด็กข้างบ้านผมเนี่ย อันนี้พูดความจริงนะ เด็กข้างบ้านผมเนี่ย ตอนกลางคืนบ้าง ตอนช่วงหลังเลิกเรียนแบบนี้ ช่วงหนึ่งทุ่มสองทุ่มแบบนี้ อยู่ดีมันร้องครับทุกคน ร้องขึ้นมา เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เฮ้ย ผมตกใจ ผมทำคลิปอยู่บางทีผมยังตกใจเลย เกิดอะไรขึ้นมา มันเป็นแบบนี้ทุกวันมาเรื่อยมาเลยผมก็เลยชินอ๋อมันเล่นเกมเล่นเกมอะไรมันเล่นเกม Free Fire ครับทุกคน กระแสของเกม Free Fire มาแล้วเราจะมาเล่นเกม Free Fire แบบทุกวันนี้มันคงไม่ได้หรอกนี่ครับผมเดินไปแล้วผมยิงครับดูครับผมจะยิงเขาให้ทุกคนดูนะครับยิงป้างโอ้ตายครับผมเก็บได้หนึ่ง แบบนี้คือ ไม่มีคนดูเลย เด็กทุกวันนี้ชอบอะไร ชอบการ entertain มันแบบนี้นะครับโอ้เดินไปแล้วครับนี่ครับไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มาดิยิงเลยปังอู้ตายไอ้สัตว์เป็นไงแตกหนึ่งแตกหนึ่งนี่คือกระแสของเกม Free Fire ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ บางคนเขาไม่ได้เป็นนะพวกยูทูบเบอร์อ่าเกี่ยวกับเกม Free Fire ดังๆเขาก็ลดลงแล้วกระแสพวกความแรงเขาไม่มีแล้วนะกระแสของความแรงพวกเกม Free Fire เขาไม่มีนะพวกยูทูบเบอร์ต่างๆไม่ค่อยเห็นแล้วแต่ทุกคนเห็นบอกยูทูบเบอร์หรือว่า สตรีมเมอร์ ที่เพิ่งดันตัวเองขึ้นมาใหม่ จะใช้เทคนิคอะไรคือใช้เทคนิคก้าวร้าวนั่นเองทุกคนเห็นว่าพวกยูทูบเบอร์หรือว่าสตรีมเมอร์ ที่กำลังผลักดันตัวเองขึ้นมาใหม่เขาจะใช้กระแสอะไรครับจากเกมพวก Free Fire พับ จี อ่ะผมให้ทุกคนเดาเขาจะใช้กระแสเกรี้ยวกราดนะครับทุกคน แบบนี้เลยคือรุนแรงเลยแบบหัวร้อนเลยเป็นไฟลุกแบบนี้เลย นี่เลยหัวเป็นไฟแบบนี้เลยครับทุกคนลุกเป็นไฟแบบเอ้ยยิงได้ก็สะใจด่าด้วยนู่นนี่นั่นอือเด็กดูทำไมครับเอ้ยชอบพี่พี่แม่งสุดยอดเลยแล้วก็เล่นตามไงครับเด็กมาเล่นตามโอ้โหด่าเกรี้ยวกราดมากเลยครับแม่งเอ้ย กูเล่นเกมกูอยู่ดีๆอยู่ดีก็ร้องขึ้นมาอะไรของมึงเนี่ยอันนี้จากประสบการณ์ใกล้ตัวผมเลย สังเกตได้ครับทุกคนดูได้ว่าสตรีมเมอร์หรือว่ายูทูบเบอร์ที่พลังผลักตัวเองขึ้นมาใหม่ๆเขาจะใช้กระแสนี้กันทุกคนเกือบทุกคนเลยนะ ที่จะทำให้ดังได้จะมาผมจะเดินไปยิงเขานะครับดูครับนี่ครับผมเห็นเขาแล้วผมเล็งไปนะครับผมยิงป้างแบบนี้มึงไม่มีทางเกิดได้ครับ มันต้องเกรี้ยวกราดครับทุกคนก้าวร้าวแบบนี้ถึงจะเกิดครับ ตามจริงมันผิดไหม มันก็ไม่ผิดครับแต่ว่ามันไม่เหมาะสมว่าเกม Free Fire หรือว่า พับ จี เยาวชนนั้นดูเยอะนะครับมันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้แก่เยาวชนเนาะอันนี้อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยอ่ะอันนี้คือกระแสเขาหยิบกระแสถูกนะ อีกมันก็ไป collab กับช่องอื่นเนาะดันเนาะ โอเคอันนี้คือกระแสนะครับหยิบถูกเนาะ มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะกระแสตัวนี้ผมจะยกกระแสที่ดีมาให้ดูนะว่า คนที่เขาเปลี่ยนกระแสที่เป็นกระแสจาก กระแสบวกแล้วกระแสมัน drop ลงเขาเปลี่ยนมายังไง อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างช่องหนึ่งนะอันนี้ผมดูมาตั้งนานแล้วช่องนี้จะมีอยู่ช่องหนึ่งช่องจานเจหรือว่า Master Gamer นั่นเองช่องนี้ผมดูมานานแล้วนะผมดูตั้งแต่ผมดู YouTube ผมก็ติดตามช่องมาเลยช่วงแรกเขาจะทำเกมอะไรครับทุกคนช่วงแรกเขาจะทำเกม HoN Hero of Universe นะครับทุกคนเขาจะทำเกมนี้เขาจะมีคู่หูก็คือห้าหกเจ็ดแปด อ่าที่เล่น HoN แล้วก็มา cast ลงช่องเขาคนดูหูเป็นล้านนะครับช่วงนั้นเกม HoN ทุกคนก็รู้ดีว่าในประเทศไทยเกม MOBA ที่มีกระแสมากสุดคือเกม HoN นะครับช่วงนั้น ช่วงห้าหกปีที่แล้วนะแบบโอ้โหใครก็ต้องเล่นเกม HoN เข้าไปทุกร้านเกม Dota นี้แทบไม่มีครับมีแค่เกม HoN อย่างเดียวเลย ว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ฮอนมาตีตลาดในประเทศไทยนะ Dota ทู มันยังเข้า มันยังไม่ได้เข้ามาตีตลาดแบบจริงจังในประเทศไทยแบบเกมฮอนโอ้โหมาแรงมากครับยังไม่มี อาร์ วี เกม MOBA ในมือถือไม่มีครับ เกมที่ทุกคนเล่นในร้านเกมคืออะไรเกมฮอนอย่างเดียวเลย แล้วกระแสของเกมฮอนมาครับจานเจเขาก็หยิบมาทำนะฮอนนี่ก็บวกบวกกระแสอย่างนี้เลยครับ ขึ้นมาอย่างนี้พุ่งปู๊ดเลยครับ แล้วก็จับคู่กับคู่หูก็คือห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ทำคลิปลงไปช่องไปเรื่อยๆแบบนี้โอ้โหเยอะมากครับคนดูก็คลิปนึงเป็นล้านสองล้านก็มีแบบนี้ แบบกระแสช่วงนั้นมามากครับเกมฮอนคนก็มีคนเริ่มทำตามบ้างนะ แล้วพอกระแสเกมฮอนแล้วในช่วง สี่ห้า ปีหลังเกมฮอนเห็นไหมเกมฮอนมันได้ปิดไปครับกระแสเกมฮอนก็ ก็ down ลงมาครับ down ลงมาแบบนี้เลย คือเกมฮอนนี้แทบจะไม่มีเลยว่าเกมอะไรครับ อาร์ วี มา เกมฮอนก็ปิดไปเลยครับไม่มีการแข่งขันไม่มีทัวร์นาเมนต์อีกแล้วเขาก็ Garena ก็มาผลักดันเกม อาร์ โอ วี แทน เกมฮอนก็สูญหายตายไปโดยปริยายแต่ว่าก็ยังไม่ได้ปิดเซิร์ฟนะก็ยังมีคนเล่นอยู่ครับช่องที่เกี่ยวเกมฮอนก็ยังมีนะก็ช่องของพวกโจ๊กเกอร์พวก อ่าอะไรนะตั้ม พี เอ็ม พี เหรอ ที เอ็ม พี หรือว่า ที ยู พี อะไรเนี่ยแต่ผมก็ดูนะช่องนั้น อันชื่อช่องขอผิดก็ต้องขออภัยด้วยเกมฮอน drop ลงเขาก็หยิบมาทำเกมอื่นบ้างครับแล้วเขาหยิบกระแสอีกเกมนึงมาก็คือเกมอะไรครับ Dead by Daylight นี่เลย ดบโดนนั่นเอง เกมนี้เลยเขาหยิบกระแสเกมนี้มานะ เขามาทำเกมจูครับเกมหนีผีครับช่องเขาก็ จากแบบนี้กลางๆกลางแล้วก็กลับมาบูตอีกครั้งครับ แบบนี้เลยทีนี้ เห็นไหมเขาเปลี่ยนกระแสจากเกมฮอนมาเป็น Dead by Daylight ช่องเขาก็ บึ้มกลับขึ้นมาอีกเลยแล้วเขาก็มี stream บ้างคนก็ดูดูเยอะ entertain ดี ไม่จำเป็นต้องคาราครับแค่จับกระแสถูก เปลี่ยนจากฮอนครับเห็นไหมเปลี่ยนจากฮอนแล้วมาเป็น Dead by Daylight คนดูแบบอื้อหือกลับมาเท่าเดิมเลย แล้วเยอะกว่าเดิมแล้วช่องเขาก็โตขึ้นมาเรื่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้คือคนที่จับกระแสถูกนะแล้วเขาช่วงนี้เขาก็ทำเกมพวกเกมมือถืออะไรไปด้วยครับคนก็ดูเยอะเหมือนเดิมครับช่องเขามาครับทุกคนอันนี้เรากลับมาตอนต้นคลิปที่ผมบอกว่า YouTube นั้นเปรียบเสมือนแสงไฟหรือว่ากองไฟ ที่คอยล่อยูทูบเบอร์แบบเราที่เปรียบเสมือนแมงเม่าบินให้บินเข้าหามันนะ คำว่าผลแบบนั้นผมจะมาสรุปให้ทุกคนฟังแบบคร่าวๆเนาะแบบให้ได้ใจความเลยแหละ อ่าเริ่มต้นที่อุปสรรค อุปสรรคนะ ทุกคนจะสังเกตไหมว่าเวลาที่แมงเม่ามันบินออกมาหาแสงไฟหรือว่ากองไฟ ตามบ้านนอกนี่จะเห็นได้ชัดแบบตามบ้านนอกแบบที่ผมดูนะผมเคยไปเก็บมาคั่วด้วยแหละโอ้โหอร่อยมากครับอ่ะกลับมาเข้าเรื่องดีกว่า เห็นใช่ไหมมันออกมาเป็นหมื่นเป็นแสนตัวนะครับ ส่วนไอ้ที่รอดน่ะ มีอยู่ประมาณไม่ถึงพันด้วยซ้ำแหละ พันพันสองพันแบบนี้ ไม่ใช่ออกมากี่ตัวรอดกี่รอดทุกตัวอันนี้ไม่ใช่นะครับ มันออกมาทำอะไรครับฝูงแมงเม่า มันไม่ได้ออกมาหาอาหารแต่มันออกมาหาคู่นั่นเอง แมงเม่าคืออะไรครับแมงเม่าคือปวกนั่นเองแมงเม่าที่มันจับคู่กันแล้วสุดท้ายมันก็ต้องไปเป็นพญาปวก สร้างรังแล้วก็ผลิตแมงเม่าออกมาอีก คือแมงเม่าก็คือนางพญาปวกนั่นเองครับ หลายคนอาจจะรู้หรือว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะนางพญาปวกเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเนาะ อันนี้คือนางพญาปวกนะ กลับมาที่อุปสรรคนะครับทุกคน มันจะมีอุปสรรคมาด้วยเห็นไหมมาเป็นหมื่นเป็นแสนตัวรอดไปประมาณพันตัวสองพันตัวแบบนี้นะ แล้วอีกอีกเป็นหมื่นเป็นแสนล่ะตายไปไหน ก็มีอุปสรรคบ้างครับจากพวกตุ๊กแกพวก กบพวกคางคกแบบนี้ครับอันนี้คืออุปสรรคเลยที่จะมาลด ยูทูบเบอร์ลงนะประชากรยูทูบเบอร์ที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นใหม่ๆ เราทำให้เห็นคนอื่นเขาทำแล้วเขาได้บ้าง เฮ้ยเราอยากได้ว่ะ แล้วก็ไปครับไปทำเหมือนเขาแต่ว่ามันไม่มีคนดูเราจับกระแสมาถูกทำแล้วคนดูไม่มีเงินไม่มีสร้างรายได้มาได้ ก็ทำให้เราถอดใจครับตัวนี้คือลบไปเลยนี่คืออุปสรรคนะก็เปรียบเสมือนพวกกบหรือว่าพวกตุ๊กแกอะไรที่มันคอยดักกินแมงเม่าพวกนั้นเอง นั่นแหละแมงเม่าก็จะลดลงเรื่อยๆประชากรก็จะลดลงเรื่อยๆเหลือตัวรอดอีกไม่กี่ตัวครับพวกที่รอดคือหากระแสบวกความชอบเจออันนี้คือพวกรอดนะนี่คือตายพวกที่รอดจะมีส่วนน้อยมากตายนี้จะเยอะมากครับทุกคนคือเกิดอาการท้อแหละ ทำเท่าไหร่ก็มีคนดูกูทำแม่งโอ้โห ในช่องกูมีเป็น เท่าไหร่สองสามร้อยคลิปคนดูคลิปหนึ่งห้าคนหกคนร้อยคน ร้อยคนนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วแบบไม่ประสบความสำเร็จก็ล้มเลิกความตั้งใจไป ก็มาตายที่อุปสรรคยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ส่วนพวกที่รอดก็มีจำนวนน้อยนี่ครับก็จับคู่กันได้จับกระแสกับความชอบยังถูกก็ ไปเริ่มทำช่องไปสิ่งที่ YouTube มันนำมาล่อคือเงินนั่นเองก็ทำไปครับไอ้พวกที่เจออุปสรรคนู่นนั่นคิดเล็กคิดน้อยก็ทำมาได้ก็จบกันไปล้มเลิกความตั้งใจ ส่วนพวกที่รอดก็เหลือน้อยเสียเหลือเกินเห็นไหมว่าจำนวนที่รอดมันน้อยมาก ก็เปรียบเสมือนแมงเม่ามันมาจับคู่ไม่ใช่ว่ามันจะจับคู่ได้ทุกตัวนะมันจะเดินตามตูดกันสลัดปีกแล้วเดินตามตูดกันแล้วก็ ไปหาพวก ใต้ต้นมงต้นไม้ทำรังก่อมาเป็นจอมปลวกแบบนี้ อ่ะอันนี้คือแมงเม่านะครับก็อย่างที่บอกครับทุกคน ทำ YouTube ประมาณร้อยคนอาจจะสำเร็จสักประมาณสิบคนเท่านั้นเอง ไม่ใช่ทุกคนจะสำเร็จได้นะ ถ้าคุณอาจเห็นเห็นไหมที่เขาเอามาขายพวกไลฟ์โค้ชที่ออกมาขายพวกคอร์สต่างๆคอร์สทำ YouTube คอร์สนั่นคอร์สนี่ เวลาเอาทำจริงๆมันก็ไม่ได้สำเร็จเหมือนกับที่เขาทำนะ เขาทำได้เพราะว่าเขามีฐานคนติดตามอยู่แล้วเขาทำสำเร็จมาก่อนแล้วเขาค่อยเอาตรงนั้นมาขายให้เรา แล้วก็เฮ้ย ช่องเขาสำเร็จได้ว่ะแล้วก็ซื้อเฮ้ยเรียนเรียนเรียนสุดท้ายเอามาทำเองไง ตกมาตายอยู่ดีเจออุปสรรคเข้าไปก็เรียบร้อยถอดใจคนที่รอดก็เหลือน้อยก็รอดกันไปก็ต้องรีบรนกันไปนะครับคนที่รอดไม่ใช่ว่าจะทำแล้วสำเร็จปังเลยนะ ผมอยู่ในสถานะไหนผมอยู่ในสถานะรอดนะอันนี้คือผม ช่องผมอยู่ในสถานะคำว่ารอด เหลือน้อยไหมน้อย แต่ว่าสถานะรอดมันจะมีอีกนะครับ รอดแล้วทำไปถึงฝั่ง รอดแล้วตายก็มี เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงคำว่ารอดในฉบับของผมนะทำ YouTube ยังไงรอดแล้ว บางคนรอดแล้วทำยังไง ถึงกลับมาตายอยู่ดี บางคนรอดแล้วก็โอเคกลับไปขยายรังได้แบบใหญ่มาก บางคนโอ้โหทำรังมา สุดท้ายก็แห้งตายอยู่ดี อันนี้ผมจะมาพูดถึงเนาะ อันนี้ผมยกตัวอย่างเห็นไหมว่า YouTube ก็เปรียบเสมือนแสงไฟหรือว่ากองไฟที่คอยล่อยูทูบเบอร์ที่เปรียบเสมือนแมงเม่าแบบเราให้บินเข้าหามัน มันมีแสงโอ้โหกลิ่นเงินมันช่างหอมหวานเหลือเกินคนอื่นทำได้กูต้องทำได้วะ สุดท้ายตายอยู่ดี ส่วนรอดก็น้อย โอเค วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ YouTube ที่เปรียบเสมือนแสงไฟที่ล่อแมงเม่าอย่างเราเข้าไปหา ก็ประมาณนี้ครับทุกคน หากทุกคนชอบคลิปประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ผมก็จะทำคลิปประมาณนี้ออกมาเรื่อยๆครับทุกคน ว่าอาจจะมีเกมอื่นเข้ามาบ้างเนาะ ก็คอยติดตามกันด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ไปแล้วขอบคุณครับ